เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้า
สำนึกดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ วันนี้มาละอัปเดตหนึ่งปีแปลงพี่อ้อนนะครับผม พี่อ้อนสำนึกดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านี่หนึ่งปีนะครับ ผ่านไปเร็วมากเลยพี่อ้อน
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ ต้นไม้เห็นแล้วชื่นใจไหมครับ
ก็ชื่นใจครับ เจริญเติบโต ไม่ไม่มีวันหยุดเลยครับสำหรับต้นไม้
อืมแต่คนเขาก็จะสงสัยว่าพี่ทำกันยังไงมันถึงมาถึงวันนี้ พี่บอกได้ไหม
อ่า ได้ครับ ก็คือแรกๆก็คือต้อง อ่าเอาใจใส่ก่อนครับ
อืม
สำหรับต้นไม้ที่โตทุกวันนี้
ครับ
เพราะด้วยความเอาใจใส่ ดูแล
ครับ
ครับ
แล้วก็การห่มฟางเห็นฟางแน่นเลย
ก็ช่วง อ่าฤดูเกี่ยวข้าวที่แล้วเราก็ เก็บฟางมาห่มฟางไว้ช่วงฤดูแล้ง
ครับ
แล้วก็ได้น้ำหยด
อืมครับ
ได้ได้ระบบน้ำหยด อ่ารอบรอบแปลงเลยครับ
โอ้ อยากให้พี่อ้อนเล่าเริ่มต้นการจัดระบบน้ำในพื้นที่นี้ก่อนเลยไหมตั้งแต่ขุดสระไปเลยครับพี่
อ่าได้ครับก็คือ ตอนแรกเราขุดสระ ขุด สระลูกหนึ่งแล้วก็ทำระบบแท้งแท้งน้ำ
อืม
ครับ ก็คือสูบน้ำจากสระนี่ขึ้นไปเก็บที่แท้งแล้วก็
ครับ
เดินระบบอ่าท่อเมนสองนิ้ว
อืม
รอบพื้นที่ทั้งเก้าไร่เลยครับ
ครับ
แล้วก็เราทำวาล์วไว้เป็นจุดๆเพื่อที่จะเอาใช้น้ำ
อืม
ตามตามจุดเลยครับ
ครับ แล้วน้ำที่สระใหญ่อะพี่พี่เอาน้ำจากไหนมาลงสระใหญ่นี้บ้าง
ก็ มีบ่อบาดาลลูกหนึ่งครับเจาะบ่อบาดาลด้วย
แล้วน้ำฝนลงได้ไหม
ก็ ก็ไม่ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ครับอย่างปีที่แล้วฝน ก็ได้ไม่เต็มที่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ แต่ไม่ถึงว่าถ้าน้ำฝนตกเยอะๆหลากเข้ามาเนี่ยพี่ก็รับน้ำนั้นด้วย
ใช่ครับ
อ๋อครับผม เออแล้วชลประทานมีไหมฮะ
ชลประทานมีครับแต่ก็ไกลครับไม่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 ถึงเราเพราะแปลงเราไม่ไม่ได้ผ่านชลประทาน
อืม
แต่ถ้าชลประทานเขาปล่อยน้ำมานี่ถ้าเราจะเอาจริงๆก็ประมาณ อ่าร้อย ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
ครับ
ต้องต้องมีสายพ่วงมา
อ๋ออันนั้นพี่ก็จะมีหลักๆคือสองน้ำน้ำฝนกับน้ำบาดาล
ใช่ครับผม
อ๋อครับผมแต่ดูน้ำมันยังไม่เต็มสระนี่มันมันเป็นเพราะอะไรพี่
ก็ ผมสันนิษฐานว่ามันเป็นสระที่เราเพิ่งขุดใหม่เพราะน้ำใต้ดิน อาจจะยังไม่เต็มครับ
อืมครับ มันก็ยังไม่ยังไม่อิ่ม
ยังไม่ ยังไม่อิ่มตัวครับ
ยังไม่อิ่มน้ำ
ครับ
อ๋อครับผม นั้น <coughs> แต่การขุดสระนี้ก็ต้องคิดไว้สองอย่างสามอย่างเนาะพี่เนาะคือน้ำฝนเราก็เอา
ครับผม ครับ
จะไม่ไม่ใช่ว่าขุดสระเอาแต่น้ำบาดาล นี่พอพี่ได้แหล่งน้ำพี่จะทำระบบจ่ายน้ำเข้าอย่างไรอะขอทบทวนอีกทีได้ไหม
ครับ
เอาน้ำบาดาลมาเติมสระอะไรตรงเนี้ยขั้นตอนนี้ทำยังไง
อ๋อครับก็คือ ผมเอาน้ำจากบาดาลที่ใช้ submerse จากโซลาร์เซลล์นะครับ
อืม
คือตอนกลางวันให้น้ำมันไหลลงลงลงบ่อ
อืม
มาพักไว้ที่บ่อก่อน
ครับ
แล้วก็ ก็จะใช้ปั๊มอีกตัวหนึ่งเพื่อสูบจากบ่อเนี่ยขึ้นไปเก็บไว้ที่แท้ง
ครับ
ครับเพราะแท้งผมจะยกสูงขึ้นสี่เมตร เพื่อที่จะให้ แรงโน้มถ่วงของน้ำเนี่ยมันมันมันไหลเองโดยที่ไม่ต้องใช้ใช้ปั๊มครับ
ครับ อืม แต่ของพี่มีถังสองลูกอะถังบนถังล่างใช้ยังไงฮะ
ถังบนนี้เป็นน้ำที่ขึ้นจากบ่อ มาใช้รถรถสวนครับแต่ว่าถังถังข้างล่างนี่ก็คือจะเป็นน้ำน้ำบาดาลเอาไว้เอาไว้ใช้ใช้ในครัวเรือนครับ
อ๋อครับผม อืมฮะ ทีนี้ด้วย <coughs> การจัดการน้ำที่ว่ามันเลยทำให้พืชเจริญเติบโตนี่พี่พาไปดูได้ไหมว่าพี่ใช้ระบบน้ำสายมันเป็นยังไง
ได้ครับเป็นสาย ดูตรงนี้ครับพี่ที่ที่เก็บมา
สาย ชัดๆน้ำน้ำพุ่งหรือน้ำหยด
เป็นเป็นสายน้ำหยดครับ
อ๋อ
เป็นเป็นสายน้ำหยดตัวนี้ครับมันจะมีรูมามาตรฐานอยู่นะครับประมาณสามสิบเซน
มันไม่อุดตันเหรอ
ไม่พี่เพราะว่าก่อนขึ้นแท้งจะมีตัวกรอง
เออพี่อ้อนแล้วปลายสายมายาวๆไกลๆเงี้ย น้ำมันไม่ ลดความแรงลงไปเหรอฮะ
อ๋อไม่ครับเพราะว่า ผมต่อสายหนึ่งไว้นี่อาจจะสองวาล์ว ตามตามตามระยะนะครับ
ครับ อืม สองวาล์วตามระยะ
ก็คือหัวท้ายครับสมมุติว่าสายยางเส้นนี้อยู่ที่ สักสามสิบเมตรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็จะใส่ใส่วาล์วออกจากท่อเมนเนี่ยสองวาล์วอาจจะใส่หัวท้ายไว้
อ๋อเอาแล้วเวลาเปิดก็เปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกันครับ
เอาแล้ววาล์วที่สองมันจะมีความหมายอะไร
ก็เพื่อเพื่อที่ให้มันเพิ่มแรงดันของน้ำหยดครับเพื่อที่ให้มันเพราะบางทีถ้าเปิดวาล์วเดียววาล์ววาล์วเดียวเนี่ย
อ่า
ปลายสายน้ำอาจจะไม่ถึงครับ
อ๋อเหรอ
ครับเพราะว่าสาย
อ่า
สายมันแค่สิบหกมิล
เอาแต่ถ้าเราจะเปิดวาล์วสอง อยู่แล้วใช่ไหมฮะงั้นวาล์วสองไม่ต้องใส่ก็ได้นี่เปิดวาล์วแรกต้นทางมาทีเดียวได้ไหม
ครับ ก็คือถ้า ถ้าต้นทางมา บางทีถ้าเกิดน้ำเรา ไม่เยอะน้ำในถังไม่เยอะมันปลายสายมันก็จะไม่หมัก
อ๋อ
ครับ
ครับ แต่ทำวาล์วสองนี่เพื่อจะ
เพื่อที่จะให้เพิ่มปริมาณน้ำ เข้ามาในสาย
ก็คือเราต้องปิดก่อนไหมหรือว่าเปิดพร้อมกันเลย
ไม่ไม่ไม่ปิดครับเปิดพร้อมกันเลยครับ
โอ้เออเดี๋ยวต้องไป
เปิดพร้อมกันเพื่อที่ให้ปริมาณน้ำเข้าเข้าสายน้ำหยดได้เยอะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าเราอาศัย แรงดันน้ำจากถังครับจากแรงโน้มถ่วง
ครับผมเดี๋ยวต้องไปดูตัวอย่างวาล์วนี่ให้พี่อ้อนเล่าถึงการจัดการทางเข้าระยะห่างมันจัดการยังไง
ก็คือตอน ตอนนี้เราปลูกระยะห่าง ที่ทางเข้านี่ก็คือห้าเมตรครับ
แต่คือต้นไม้ห่างกันห้าเมตร
ใช่ครับต้นไม้ห่างกันห้าเมตรแต่ว่า
แต่พริกดอกไม้เนี่ยไม่ใช่ห้าเมตรแน่
อ๋อไม่ใช่ครับ ก็ปลูกไปตามอ่าตามพื้นที่
ครับ
ครับ
ถ้าวันหนึ่งต้นไม้ป่าโตร่มมาก พริกกล้วยมะเขืออะไรมันก็ยุบลงไปเนาะ
ครับผม
พี่ก็จะได้ระยะต้นไม้ที่ห้าเมตร
ใช่ครับ
อืมนั้นการวางตำแหน่งต้นไม้ก็ต้องออกแบบหรือจินตนาการไว้
ใช่ครับ
โอ้ถ้าบางคนจะขยับไปหกเมตรก็ได้ไหมพี่
ก็ก็ได้ครับ มันก็จะทางเข้าก็จะจะสะดวกต่อการสัญจร
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่พาไปดูใกล้ๆเลยต้นไม้ป่า ระยะห่างห้าเมตรระยะต้นกี่เมตรครับพี่
เราจะต้นเม็ดครึ่งครับ
อ๋อ
ครับ
เมตรครึ่งนี้พี่ยังแพ้พ่อคำเดืองนะ เมื่อวานพ่อคำเดืองศอกหนึ่งเลยพี่
แต่ที่จริงข้างหน้านี้ผม เว้นไว้เม็ดครึ่งแต่ข้างหลังจะเป็นเม็ดหนึ่ง
อืม
ก็ประมาณเม็ดหนึ่งเจ็ดสิบเซน
ครับ
ก็มีครับข้างข้างหลังที่จะทำให้ให้เป็นป่า
ครับ
ครับ
อันนี้แซวเล่นเฉยๆผมไปเห็นพ่อคำเดืองผมงงเลยครับปลูกศอกหนึ่งจริงๆนะ
ครับ
อันนี้ไม้แดงโตดีมากเลยนะครับ
ครับผม
พี่สังเกตว่าอย่างไรบ้างการปลูกถี่ปลูกห่างมันมีประโยชน์ยังไง
ก็ คือตอนนี้ของผม ยัง การปลูกห่างเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันจะอาจจะจะได้ปริมาณต้นที่โต โตโต โตเร็วนิดนึงแต่ที่ที่ปลูกทีไว้ข้างหลังอ่ะ
ครับ
มันมันก็ยังไม่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ
อืมครับ แต่ต้นไม้แดงอย่างนี้มันสูงชะลูดดีจังนะพี่
ครับผม
มันมันมีตัวแข่งเนาะคือมีกล้วยมีอะไรเป็นตัวแข่ง
ใช่ครับ ก็มีกล้วยมีมะละกอเป็น
ครับ
ปลูกที่ปลูกแซมๆไว้ตอนแรกครับ
ถ้าปลูกเดี่ยวๆจริงๆไม้แดงอาจจะไม่พุ่งขนาดนี้เนาะ
ครับผม
ครับผม อ่านี่รอบๆมีพี่มีผักอะไรกินบ้าง
ก็ รอบๆตรงนี้เราก็มีก็ก็มีพริก
ครับ
นะครับ
อืม แล้วฟางยังไงพี่มันมีประโยชน์ยังไงพี่
ฟางนี่เราใส่ช่วงช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ที่เราคุมฟางไว้แล้วก็ ใส่น้ำหยดไว้เพื่อ ให้มันชุ่มชื้นอยู่ให้พื้นดินมันชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม
เพื่อไม่ให้ต้นไม้เรามันมันเฉา
ครับ หนามากๆมันเป็นอะไรไหมพี่
ก็ที่คุมมาหนามากๆก็ไม่ก็ไม่เป็นไรครับต้นไม้เราก็ เจริญเติบโตได้ตามปกติครับ
อืมครับผม แล้วด้านปีกซ้ายขวาของถนนเนี่ยพี่ปลูกไม้ป่าไปได้กี่แถวเนี่ย
ก็ด้านซ้ายผมปลูกแถวหนึ่งครับเพราะว่าตรงนั้นมันติด ติดเขตแดนแต่ฝั่งขวานี่ผมปลูกได้สามแถวครับ
เขตแดน อืม อ๋อสามแถวพี่ไปแหวกดูเลยได้ไหม
ได้ครับผม
สามแถวก็คือถี่เลยนะเนี่ย
ก็ ฝั่งนี้จะห่างเม็ดหนึ่งครับ
ครับ
แต่ระยะต้นตรงนี้ไป เราเม็ดครึ่งแต่ว่าระหว่างแถวจะเป็นเม็ดหนึ่งครับ
ครับ และขอบ ขอบพี่เอายางนา
ขอบขอบนี้จะเป็นยางนาครับ
และตรงกลาง
ตรงกลางก็ส่วนมากจะเป็นพยุงกับประดู่ครับ
เพราะอะไรครับพี่
เพราะว่าอย่างที่ผมไปดูหลายๆที่เขาแนะนำมาว่า พยุงเนี่ยมันจะต้นไม่ค่อยตรงก็เลยต้องปลูกไว้ตรงกลาง
อืม
แต่ยางนาไว้รอบนอกเพราะยางนามันตรงเพื่อที่จะให้ยางนา บีบให้ให้ให้พยุงเนี่ย
อืม
จะรูดจะรูดขึ้นให้มันเป็นต้นตรง
ครับ อ่ะพี่พาไปดูข้างล่างได้ไหมจะเห็นยางนาชัดๆพี่เดินลงไปได้ไหม
ได้ครับผม
จะถามว่า ตรง slope เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าโหพี่ปลูกชิดนาเลยมันไม่มีผลเหรอครับกับนาข้าวอ่ะ
อ๋อไม่หรอกครับเพราะว่าตรงนี้เราปลูกชิดเพื่อที่จะเพิ่มเพิ่มอีกแถวหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราก็มีนี่อย่างนี้ผมก็มีสายน้ำหยด
ครับ
สายน้ำหยดไว้ ตามตามแถวตรงนี้ก็มีสายน้ำหยดอยู่สามแถวครับตามแถวต้นไม้
อ๋อ ฮะ นั้นช่วง slope นี่ก็คือปลูกได้อีกแถวหนึ่ง
ใช่ครับ
เออ แล้วการเลือกต้นยางนาไว้ขอบเนี่ย มันจะไม่แผ่มาก
อ่า ใช่ครับ
ถ้าเป็นเอาถ้าเอาพยุงมาอยู่ริมแดนมันจะเป็นริมขอบนาจะเป็นไงพี่
ก็ ต้นมันก็คงอ่าไม่ตรงอะครับมันมันจะเบนออก
อืม
ครับ
นั้นการเลือกต้นไม้ก็ต้องดูด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อันนี้ผมไปเห็นแปลงพี่หนึ่งเนาะ
ครับ
พยุงมันอยู่ขอบนี่มันแผ่มา
ครับ
บังนา
ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะดูแปลงพี่อ้อนว่าเอายางนาไว้ขอบนานี่จะเป็นยังไง นะฮะแล้วก็นี่พยุงอยู่ตรงกลางเลยพยุงกับประดู่ โอ้ครับผม สวยงามมากเลยฮะ นาเหลือกี่ไร่ครับพี่อ้อน
ก็เหลืออยู่สี่ไร่กว่าๆครับ
ครับผม อืมจากเก้าไร่เนาะ
ใช่ครับผม
ไม่มีแหล่งน้ำพี่พามาดูแตงโมหน่อยนี่กำลังออกอยู่เนี่ย แต่ในวิธีการปลูกเนี่ยหลากหลายยังไงเนี่ยพี่ไปได้แนวคิดมาอย่างไงครับผม
ก็ ไป ดูสวนของพ่อคำเดืองมาครับ
อ๋อครับ นี่ก็ก่อนที่ไม้ป่าจะโตเนาะ
นี่ก็ ครับก็จะมีนี่ก็แตงโมครับ
อ๋อครับผมมะละกอ
ก็มีมะละกอแตงโมปลูกแซมๆไว้ครับ
อ๋อ ครับ อันนี้ประดู่ป่าใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้ เออแล้วมันไม่หงำกันเหรอพี่
ก็ ไม่นะครับก็ก็เห็น ได้ได้ได้ผลอยู่
อืม
ทุกอย่างครับ
ครับผม
พริกก็ออกลูกปกติ
ครับ
ครับ
คนแถวหมู่บ้านนี้เขาเห็นแล้วเขาแปลกใจเขามีพูดอะไรกันไหมฮะ
ก็ก็ มีบ้างอะครับ
เขาว่าไงพี่
ก็เขาว่าบางตอนตอนแรกๆนะเขาว่ามันมันจะได้หรือมันแล้งอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แต่พอผ่านไปหนึ่งปีเราก็ทำทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเออ เราก็อยู่บนความแห้งแล้ง ที่ชุ่มชื้นได้ครับ
โอ้ โหแปลกมากเลย แรงที่ชุ่มชื้น <laughs> คนไม่เข้าใจเนาะ
<laughs> ครับ
สำคัญคือของพี่เนี่ยทำแหล่งเก็บน้ำไว้แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าไม่ทำไว้ ฝนตกมามันก็หาย
ใช่ครับผม
แล้วจะมาบอกว่าแล้งมันก็ไม่ใช่แล้วเนาะ
ครับ
อยู่สำคัญว่าคุณจัดการมันได้ยังไง
ใช่ครับถ้าไม่มีแหล่งน้ำก็ฝนตกมาก็คงหายหมดครับ
อืม
ก็คงแล้งเหมือนเดิมพื้นที่ของเรา
ครับ โหแต่ปีปลูกแบบยุทธศาสตร์พ่อคำเดืองนี้มันได้ผลมากเลยนะพี่
ครับผม ได้ผลเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมครับผม
ถ้าเราไม่ลองทำก็ไม่รู้ครับ
ครับ แต่พี่พาไปดูวาล์วน้ำได้ไหม ผมยังสงสัยเรื่องการจัดการวาล์วน้ำในแต่ละสายไง
อ๋อได้ครับได้ครับ
ว่ามันจะทำให้แรงยังไง
ก็คืออย่างสายสายนี้นะครับพี่เนี่ยจะมี
เพราะ <coughs> มันมาไกลเนาะแล้วส่วนใหญ่มันก็ความแรงของน้ำมันจะลด
ดู ครับ เพราะว่าพื้นที่ของผมจาก
ท้ายสวน
ท้ายสวนจนถึงหน้าสวนนี่ก็สองร้อย สองร้อยยี่สิบเมตรครับ
ครับ
ครับ
ก็นั่นเดี๋ยวผมว่ามันแรงน้ำมันจะมาถึงยังไงจังวาล์วนี้ได้ไหม
ก็วาล์วนี้จะมีอยู่วาล์วเดียวไปตรงนี้แต่ว่าวาล์วนี้อย่างอย่างตัวนี้ผมเดินไกลนิดนึง
อ่า อ่า
วาล์วตัวนี้ จากนี้ไปหน้าสวนก็ ประมาณสามสิบเมตร
ครับ
แล้วก็จากนี้ไป ถึงหลังสวนเลย
อ่า
ประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย
อ่า
ตรงนี้จะมีอย่างสายเส้นเดียวเนี่ย
ครับ
ผมจะมีอยู่สามวาล์ว
สามทาง
ไอ ใช่ครับใส่ไอตรงเนี้ยวาล์วตรงเนี้ย
ใส่สาม ครับ
ผมจะมีอยู่ออกออกมาแบบนี้ออกจากท่อเมนเนี่ย
อืม
จะมีอยู่ส
อ๋อ
สามวาล์วสามระยะครับ
สามระยะ
เพื่อที่จะให้วาล์วเข้าน้ำสายเส้นเดียวแต่ถ้าเราเปิดวาล์วตัวนี้ตัวเดียว น้ำแถวนี้อาจจะหยดแรง แต่ปลายน้ำจะไม่แรงไง
อ๋อ อ๋อหมายถึงพี่ต่อจำท่อเมนเนี่ยมาสามจุด
ใช่ครับ สามจุดครับเพื่อที่จะเข้าสายยางเส้นเดียว
เออผมเข้าใจแล้ว เออเพื่อเข้าสายยางเส้นเดียวแต่มีเมนอยู่สามจุด
ครับ ใช่ครับ
อ๋อเอออันนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้ว นั้นไอตัว เมนน้ำเนี่ยเราวางไว้รอบสวนอยู่แล้ว
รอบสวนอยู่แล้วใช่ครับ
อืมครับผม
แล้วก็จะมีวาล์วก๊อกน้ำไว้เป็นระยะ
อืม
ครับ
นั้นเวลาเปิดพร้อมกันน้ำ เมนหลักก็จะมาสามจุด
ใช่ครับจะสามจุดพร้อมกันแล้วก็ จะเข้าสายน้ำหยดทั้งทั้งสามจุดเลยถ้าเราเปิดจุดเดียวก็คือน้ำอาจจะหยดเฉพาะจุดที่
อืม
จุดที่เราเปิด
ครับ
เพราะบางทีสายยางเรามันอาจจะพับอาจจะ
อืม
โดนอะไรทับไปอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ไม่ไม่ไป
ครับ และถ้ากรณีอันนี้มันเป็นถนนเนาะมันเป็นเส้นเดียว
ครับ
ถ้าสมมุติมันเป็นแปลงเป็นผืนสักสักสามแถวอะ
ครับ
สายน้ำหยดสามแถวมันจะกันไงพี่
สามแถวก็ถ้ามีท่อเมนอยู่แล้วก็น่าจะใส่หัวท้ายครับ
อ๋อ หัวท้ายของสามของสายน้ำหยดสามแถว
ใช่ครับ ของสามสามเส้นครับ
อ๋อ
แต่อย่างฝั่งนี้ที่ผมทำก็คืออ่ามันไม่มีเมนน้ำก็คือผมเอาเมนน้ำมาตัวเดียวแล้วก็วิ่งสามแถวก็คือช่วงปลายน้ำอ่ะมันก็ ก็ ก็จะหยดไม่ค่อยแรง
อืม
เพราะปริมาณน้ำที่ไหลออกจากวาล์วตัวนี้มันน้อย
อ่าแต่ถ้าทำวาล์วเหมือนฝั่งด้านเนี้ยนะ
ครับ ครับ
ให้เมนสักสามจุด จ่ายเข้าสายเดียว
ครับ
โอ้เข้าใจแล้ว
แต่ว่าฝั่งนี้ผมก็ เปิดไว้นานหน่อยสมมติว่าปกติเคยเปิดครึ่งชั่วโมงก็อาจจะเปิดสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่จะให้น้ำมันมันมันไปเต็มสายทุก
ครับผม
ทุกเส้นนะพี่
ครับ อืมงั้นช่วงแล้งของเขาที่แล้งกันของพี่ก็ชุ่มชื้น
ก็ ชุ่มชื้นตลอดครับต้นไม้นี่ก็ทอดยอดตลอดครับ
โอ้
โดยได้สายน้ำหยด
ครับ เนี่ยยังนามันถึงพุ่งไวเนาะ
ครับ
โอ้มีครบกินทุกอย่างฮะ ไอ้พริกมะเขืออะไรมันอยู่ร่มบ้างไม่ร่มบ้างมันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะพี่
อ่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ
ครับ
อย่างพริกก็อยู่กับมะละกอกับอะไรพวกนี้ได้ร่มกล้วยร่มอะไรพวกนี้ก็ก็ยังออกลูกปกติครับ
อืมฮะ นี่ต้นยางนาคู่กับต้นมะละกอเลยนะฮะสวยเลย
ครับแล้วก็มีเพิ่งลงเสริมไปเป็น ฝรั่งครับ
โอ้
นี่เพิ่ง
ครับ
ฝรั่งนี่เพิ่งปลูกเสริมไป
ครับผม นี่ยางนาที่มันได้น้ำแม้ช่วงหน้าแล้งนะพี่
ใช่ครับ
มันทอดยอดไม่หยุดเลยอ่ะ
อ่าครับ
โอ้ อันนี้ปีเดียวเองนะ
ใช่ครับปีเดียวครับ
โอ้ยางนาปีหนึ่งไม่น่าเชื่อเลยเนาะ สุดยอดเลยพี่ ครับอันนี้ต้นอะไรครับพี่แนะนำหน่อยเนี่ย
อันนี้เป็นต้นมันปลาครับ
อ๋อหรือกันเกลา
หรือกันเกาครับ
ครับผม
เป็นมันปลากับกันเกาต้นเดียวกันครับ ตอนนี้ก็ปลูกพร้อมกันครับปีปีหนึ่ง
ครับ ถ้าความกว้างของถนนพี่อยากแนะนำมือใหม่ควรจะกว้างเท่าไหร่
ถ้ากว้างของถนนน่าจะประมาณแปดเมตรครับ
แปดเมตรขึ้นไป
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าแปดเมตรเนี่ยเราเว้นไว้ห้าถ้าทำตรงกลางห้าเมตรเราอาจจะปลูกต้นไม้ได้ข้างละสองแถวครับ
ครับ เนี่ยฮะนี่ยางนาใบ สวยงามมากครับ
นี่ก็มีอย่างนานี่ก็ มะขามป้อมครับ
ครับ
ขามป้อมกำลังขึ้น
เดี๋ยวผมจะเก็บภาพเรื่องราวของสวนพี่ไปเรื่อยๆนะ
ครับ
จะพิสูจน์ว่าต่อไปอนาคตมันจะเป็นยังไง อ่า โอเคนะพี่พาไปดูต้นตอของน้ำอธิบายเรื่องการจ่ายน้ำให้ฟัง
อ่าครับผม
เผื่อมือใหม่เขาจะได้เอาไปเป็นแนวทางไง
อ่าครับ
ครับแต่เริ่มบาดาลเลยก็ได้
ตรงนี้อ่าเป็นบ่อบาดาลครับผมเจาะลึกที่หก หก หกสิบเมตร
ครับ
ครับตัวนี้เป็น น้ำที่ผมเอาขึ้นไป ไปเก็บไว้ใช้ในครัวเรือนตัวนี้ก็คือคนอาจจะถามว่าเอ๊ะนี่คืออะไร
อ่า
ตัวนี้เป็น ที่เราทำเองเพื่ออ่าดักทรายครับ ดักทรายที่ขึ้นจากบ่อเพื่อก่อนเข้าถังครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวดักทรายกองกองทรายเพื่อไม่ให้ทรายมันขึ้นขึ้นไปที่ถัง
ครับ
แล้วข้างล่างก็เวลา เราจะเปิดออกทุกวัน
อืม
เพื่อให้ทรายมันออกตอนที่ใหม่ๆอ่ะเจาะบาดาลใหม่ๆมันจะมีทรายขึ้นมาด้วย
เอาแล้วทั่วไปที่คนเขาไม่ทำทรายมันก็เข้าไปด้วย
ใช่ครับ
ทรายมันจะมากับ น้ำ
ใช่ครับถ้าบ่อใหม่ๆอ่ะทรายมันก็จะขึ้นมาเพราะว่าบ่อบ่อมันยัง
อืม
เอ่อ อะไรนะมันมันพังมาเรื่อยๆอ่ะเหมือนกับสร้างรูน้ำใต้ดินมาเรื่อยๆมันจะมีทรายขึ้นมาด้วย
ครับ
เพราะน้ำตรงนี้ผมเอาไปใช้ในครัวเรือนก็เลยตรงกองกองทรายไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็ คือ ถ้าน้ำในถังมันเต็ม ถ้าน้ำน้ำใช้ในครัวเรือนเต็มอ่ะถ้ากลางวันถ้ามันปั๊มยังทำงานอยู่เนี่ยก็คือ ผมจะมีโซลินอยด์วาล์วตัวหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็เปิดเปิดตรงนี้เลยครับเพื่อที่จะให้ลงบ่อตรงนี้ ครับใช้โซลินอยด์วาล์วเปิด ตรงนี้ครับทีนี้วาล์วเปิดแล้วก็น้ำจะไหลลงลงไปเก็บที่ที่บ่อ
ที่สระใหญ่เลย
ที่สระใหญ่ใช่ครับ
อ๋อครับผม แล้วน้ำบาดาลมีปัญหาเรื่องเค็มเรื่องกร่อยอะไรไหมฮะ
อ๋อ ของผมไม่ไม่มีเรื่องเค็มเรื่องกร่อยครับ
ครับ
ก็ผมก็ยังเอาไปใช้ ใช้ดื่มได้ครับ
อืม
คือตรงนี้น้ำน้ำก็ เรื่องเค็มเรื่องกร่อยก็ดีอยู่แต่ว่าของผมเสียอย่างเดียวก็คือปริมาณน้ำเนี่ยมันได้น้อยไป
อ๋อแล้วพี่ทำยังไงอะ
ครับ ก็ ซัมเมอร์ผมจะดูดได้ประมาณสิบห้านาทีน้ำมันก็จะเหมือนกับน้ำใต้ดินจะมาไม่ทัน
อืม
ก็คือต้องเว้นระยะไว้ก่อนครับ
ครับ
ก็คือให้มันพัก พักเพื่อจะชะลอน้ำแล้วก็ทำงานใหม่ครับ
ครับ
โดยใช้ตู้ไฟฟ้าเป็นตัวควบคุมครับ
ครับ อ่าแผงโซลาร์เซลล์จำนวนกี่แผงแล้วมันทำงานไงบ้าง
กับแผงโซลาร์เซลล์ของผมแปดแผงครับ
อ๋อ
ใช้แปดแผงแต่ว่าของผมนี่จะใช้อุปกรณ์ ไฟเป็นสองร้อยยี่สิบผมเลยต้องใช้อินเวอร์เตอร์
อืม
ครับใช่
ตัวแดงๆนี่เหรอ
ใช่ครับพี่ตัวนี้ตัวแปลงแปลงเพื่อที่จะใช้ไฟ ใช้ไฟในไอในบ้านใช้อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
แต่ตัวนี้ผมใช้ปั๊มอย่างเดียว
อ๋อ
ครับ
มันก็เหมือนว่าเราแปลงแสงแดดอาทิตย์เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์
ใช่ครับ ตอนแรกก็คือจากแผงโซลาร์เซลล์นี่ก็จะแปลง ลงมาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ ผมมีแบตเตอรี่อยู่ใต้นี้
อ่า ครับ
อ่าหกลูกไอ้สี่ลูกครับ
โอ้
ครับทำห้องปิดเก็บไว้
ครับ
มีแบตเตอรี่อยู่สี่ลูกครับอ่าตัวร้อยยี่สิบแอมป์
อืม
ก็ใช้ไฟตอนกลางวันนี่ก็คือ ผมจะเดินปั๊ม ปั๊มน้ำที่เก็บจากบ่อขึ้นไปถัง
อืม
ครับถ้าถังเต็มก็จะ ตัดไฟมาที่ submerse เพื่อที่ให้ submerse ทำงานถ้าเต็มที่ถังเราก็จะลงบ่อ ทั้งวันครับจนถึงเวลาประมาณช่วงสี่โมงเย็น
อืม ครับ
สี่โมงเย็นก็จะตัดทำงานจากปั๊มออกเพื่อที่จะ ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่เก็บไว้ใช้ตอนเย็น
อ๋อ เป็นไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้าในบ้านครับเพราะว่าผมใช้เป็นแผงชุดเดียวกันทั้งหมด
อ๋อ
ครับแต่ว่าสี่ลูกก็พอครับเพราะว่า ใช้แสงสว่างแล้วก็มีทีวีตอนเย็นแล้วก็มีตู้เย็น
โอ้ตู้เย็นได้ด้วย
ตู้เย็นได้ครับ
หม้อหุงข้าวไฟฟ้าได้ไหม
ก็ยันยันเช้า หม้อข้าวได้ครับ
โอ้แจ๋วเลย
ก็นี่ก็ใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้า
อ่า
ครับ
แต่แผงนี่ต้องควรกี่แผงขึ้นไปถ้าทำ option แบบพี่เลยอะ
ก็ ถ้าใช้ไฟอยู่แค่นี้ก็ก็ ของผมก็แปดแผงครับ
แปดแผงเอาอยู่หมดเลยนะ
แปดแผงเอาอยู่ครับ
โอ้ทำหลาย option มากเลยอ่ะ
ครับ เพราะว่าตอนแรกของผมสี่แผง
อ่า
สี่แผงนี่เอาไม่อยู่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าสี่แผงเราใช้ตอนกลางวันก็หมดแล้วคือช่วงเวลาชาร์จอ่ะมันมันสั้น
ครับ
ครับแบตเตอรี่ไม่เต็มแล้วก็ไฟไฟตู้เย็นเราอ่ะ
อืม
มันจะไม่สว่าง
ครับอันนี้ได้งบประมาณมาจากหน่วยงานไหนฮะเนี่ย
ก็ อ่างบประมาณจากที่บ้านเองครับ
อ๋อ งบเมียกูเอง
<laughs> ครับ
แผงโซลาร์เซลล์ต่อเองอะไรเองหมดทุกอย่าง
ใช่ครับอย่างแผงโซลาร์เซลล์เราก็ซื้อมาแล้วก็มาช่วยกันทำ
อืม
ครับ
อาศัยว่าพื้นฐานมีช่าง
ใช่ครับอาศัยว่าเราเป็นช่างอยู่แล้วแล้วก็
อ๋อ
ศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ครับ
ครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาประยุกต์ใช้
ครับ แต่พูดเมื่อกี้นะว่าถ้าพี่ซื้อรถมันก็ได้ครึ่งคัน
ใช่ครับ
แต่รถเนี่ย มันมีแต่เก่าลงนะพี่เนาะ
ใช่ครับรถรถนี่เสื่อมสภาพทุกวันครับ
อ่าแต่พอมาเป็นที่ดินอย่างนี้มีน้ำอย่างนี้เป็นไง
เป็น ก็มันก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นทุกวันครับ
ครับ มันสำคัญว่าคุณมีเงินแล้วคุณใช้กับอะไรเนาะ
อย่าง ใช่ครับ
เออ โอ้ของพี่เฉียบขาดมากเลย อ่าทีนี้มาดูโอ้โหนี่ก้าไม้ไม่ใช่น้อยนะพี่เนี่ย
ใช่ครับอันนี้กล้าไม้หลานที่ที่อยู่ที่สวนที่เฝ้าที่สวนครับเพาะกล้าไว้เวลากิจกรรมว่างๆทีนี้อย่างแถบนี้เราก็ปลูกมะนาว
อืม ครับ
ครับมะนาวไว้เยอะอยู่ครับ
อ่ะ
ก็เริ่มออกลูก
อ่าพี่มาดูตรงหอน้ำนิดนึง
ครับ
พวกเพื่อนมือใหม่จะได้ชัดไง อ่าพี่เอาเลยครับอธิบายหน่อย
นี่ครับหอน้ำของผม ถังข้างล่างเนี่ยก็ สองพันห้าร้อย ลิตรเหมือนกันแต่จะจะเป็นน้ำใช้ในครัวเรือนที่เอาไว้ต่ำนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะแค่เปิดเข้าห้องน้ำ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทำทำครัวแค่นั้นเองครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็นน้ำที่มาจากบ่อใหญ่
ครับ
ที่ใช้ปั๊ม สูบขึ้นมาจากบ่อใหญ่มา มาไว้ในถังแล้วก็ปล่อยลงตามท่อ
ครับ
ท่อเมน ท่อเมน
อ่า
เพื่อที่จะกระจายไปรอบสวน
อ๋อครับผม
ตรงข้างบนสูงสุดก็สี่เมตรครับถังบน
ครับผม
แต่ว่าเราทำท่อเมนจอยรวมกันไว้เผื่อบางทีปั๊มเราตัวใดตัวหนึ่งเสีย
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ก็ก็จะใช้น้ำตรงนี้ก็คือ ถ้าปั๊ม บ่อเสียเราก็สามารถใช้น้ำตัวนี้ลด
ครับ
พยุงไปก่อนได้ครับ
ถ้าน้ำทั้งสองแท้งนี้เต็ม พี่ก็จัดระบบให้มันลงสระใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เพราะว่า โซลาร์เซลล์ผมอยู่กึ่งกลางระหว่างบ่อกับถัง
อ่า
เพราะตรงนั้นผมก็เลยต้องใส่ solenoid valve ไว้ เพื่อที่ ถ้าเกิดน้ำในบ่อไอในถังเต็มปุ๊บผมจะมีลูกลอยอยู่ถัง
ครับ
ลูกลอยไฟฟ้านะครับ
ครับ
แล้วก็พอลูกลอยเต็มปุ๊บมันจะตัดไปเปิดสั่งให้ solenoid เปิด อ่า solenoid ก็จะเปิดน้ำก็จะไหล อ่าลงลงลงที่บ่อเลยครับ
ลงสระใหญ่
ใช่ครับ
ครับผมแต่ผมอยากให้พี่คิดถึงเรื่องการเติมสระใหญ่ด้วยน้ำฝนด้วย
ครับ
เราก็เอาน้ำฝนด้วยนะ
ใช่ครับเอาครับ
อ่า เพราะผมไปเจอบางแปลงเนี่ยขุดสระแล้วไม่ได้ทำคิดว่าจะเอาน้ำฝนเข้าหวังแต่บาดาล
อ่า ครับ
ปรากฏว่าเจาะบาดาลน้ำไม่ออก
ใช่ครับก็เหมือนของผมครับเพราะว่า ถ้าเป็นอ่า อ่าพันสองร้อยลิตรอ่ะ
ครับ
พันสองร้อยลิตรต่อชั่วโมงอ่ะมันมันไม่เยอะเลยครับพันสองร้อยลิตรเนี่ย ก็อย่างถ้าถังนี้มันก็ได้แค่ครึ่งถังเอง
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งสำหรับบาดาล
ครับผม
กับก็เนี่ยปริมาณน้ำไม่เยอะอย่างผมถามคนที่เขามาขุดบ่อบาดาลให้ผมอ่ะ ส่วนมากที่เขาไปขุดเพื่อการเกษตรจริงๆส่วนมากคนที่เขาทำก็จะประมาณ อ่า สามพันลิตร
ครับ
ครับสามพันลิตรขึ้นไปหรือว่าห้าพันส่วนมากจะห้าพันซะมากกว่าครับ เพราะถ้าพวกได้ห้าพันนี่ก็คือ โซลาร์เซลล์สามารถเดินได้ตลอดทั้งวันเลยครับ
อืม
ก็คือน้ำตรงนั้นจะได้ปริมาณน้ำเยอะ
ครับ
ครับ อย่างของผมปริมาณน้ำไม่เยอะก็อาศัย ช่วงเวลาเอา
ครับผม ครับ ช่วงท้ายพี่อ้อนมีอะไรให้กำลังใจคนที่กำลังหันมาทางแนวนี้บ้างไหมครับ
ก็ ถามว่าให้กำลังใจก็ก็ ให้กำลังใจทุกคนนะครับที่ที่ ที่อยากจะมาทำ ผมตอนนี้ว่าก็คือถ้าคิดอยากจะเริ่ม ผมแนะนำให้ให้เริ่มเลย ตรงว่าเออช่วงนี้ยังไม่มีตังก็อาจจะอ่าทำในส่วนที่เรายัง ยังพอทำได้ไปก่อน
ครับ
ครับ แล้วก็ค่อยเริ่มไปทีละนิดทีละนิดครับ อย่าง ตอนแรกที่ผม มาทำผมก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอ่าครั้งเดียวเลยผมก็ไป ผมก็ช่วงแรกผมก็ยังไม่มีทุนเหมือนกันผมก็ไปปรึกษาของพี่หนึ่ง
อืม
พี่หนึ่งก็ว่าเริ่มทีละนิดทีละนิด
ครับ
ครับ ก็คือ
จนมามาถึงวันนี้อะเนาะ
ครับจนมาถึงวันนี้ถามว่าในระยะเวลา
หนึ่งปี
หนึ่งปี เราก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับก็ก็พัฒนาพื้นที่มาโดยตลอด ในในหนึ่งปีนี้ครับ
ครับผม ยอดมากครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย